การท่าม่วงริมฝั่งลำน้ำชี รักสามัคคีมีความจริงใจ รักชาติศาสน์กษัตริย์เหนือสิ่งใด ทำอะไรมีวินัยคือไทยแท้ การท่าม่วงมีจิตอาสา มุ่งพัฒนาทั้งกายและใจ สร้างคนให้มีวินัย เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม เรียนรู้ด้วยการทำจริง ทำทุกสิ่งด้วยความสร้างสรรค์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมพลังให้เป็นหนึ่งเดียว ขาวเขียวนั่นคือสัญลักษณ์ ขาวคือหลักศีลสมาธิและปัญญา ใช้ความรู้ที่เราเล่าเรียนมา เหมือนหนึ่งว่าเปลวเทียนเปล่งรัศมี เขียวขจีนั่นคือคุณธรรม น้อมนำใส่ใจที่แข็งแกร่ง เราทำงานร่วมใจร่วมแรง เป็นสิ่งแสดงความรู้คู่คุณธรรม แต่เรเรมแต่เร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  แต่เรเรเรแต่เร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  แต่เรเรเรแต่เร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  แต่เรเรเร เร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  ขาวเขียวนั่นคือสัญลักษณ์ ขาวคือหลักศีลสมาธิและปัญญา ใช้ความรู้ที่เราเล่าเรียนมา เหมือนหนึ่งว่าเปลวเทียนเปล่งรัศมี เขียวขจีนั่นคือคุณธรรม น้อมนำใส่ใจที่แข็งแกร่ง เราทำงานร่วมใจร่วมแรง เป็นสิ่งแสดงความรู้คู่คุณธรรม เป็นสิ่งแสดงความรู้คู่คุณธรรม เป็นสิ่งแสดงความรู้คู่คุณธรรม